ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติให้เราได้ปฏิบัตินะครับแล้วก็พยายามออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งห้ามเรานะทั้งนี้ถือเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับเราทุกท่านทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็ถือเป็นวันอีดประจำสัปดาห์ของพวกเราชาวมุสลิม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้นะครับในหะดีษที่รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า คอยรุนยามินตะละอัตอะลัยฮิชชัมส์ยามุลจุมอะห์ฟีฮิคุลิกอาดัมวะฟีฮิอุดขิลัลญันนะฮ์วะฟีฮิอุคริจมินฮาวะลาตะกูมุสซาอะฮ์อิลลาฟียามิลจุมอะห์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราว่าวันที่มันประเสริฐที่สุดนะครับที่ดวงอาทิตย์ได้โผล่ขึ้นมาเนี่ย ก็คือวันศุกร์ และในวันศุกร์นี้นะครับก็เป็นวันที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ สร้างท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม และในวันศุกร์ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นวันที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำท่านนบีอาดัมนั้นเข้าสู่สวรรค์แล้วก็นำท่านออกจากสวงสวรรค์ก็ในวันศุกร์เช่นเดียวกัน และ สำคัญเลยวันกิยามะฮ์จะไม่เกิดขึ้นนะครับนอกเสียจากว่าจะเกิดขึ้นในวันศุกร์เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับเพราะนั้นจากหะดีษที่ผมนำเสนอก็จะเห็นได้ว่า วันศุกร์ถือเป็นวันที่มีความสำคัญของพวกเรานะครับเป็นวันอีดประจำสัปดาห์ของพวกเราเป็นวันที่เราต้องให้ ความสำคัญกับวันนี้อย่างมากมายซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยากที่จะนำเสนอในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้ให้พวกเราเนี่ยได้ปฏิบัติกัน ในวันศุกร์ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเป็นความคุ้นเคยที่เรา กระทำบ้างอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นการย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งสำหรับสุนัตที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้ให้เรากระทำในวันศุกร์บางท่านอาจจะ หลงลืมไปนะครับวันศุกร์ก็เหมือนวันอื่นๆนะไม่ได้คิดอะไรอย่างไรวันนี้ก็อยากที่จะนำมาเตือนตัวผมด้วยแล้วก็ท่านพี่น้องด้วยว่าในวันศุกร์เนี่ยเราได้ให้ความสำคัญตามที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ความสำคัญกับวันศุกร์แล้วก็ได้ให้แบบอย่างในการปฏิบัติตนในวันศุกร์กับเราไว้ ประการที่หนึ่ง นะครับที่เราควรปฏิบัตินั่นก็คือการศอลาวาตให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากๆถือเป็นคำสั่งใช้นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ให้พวกเราทุกคนเนี่ยทำการศอลาวาตกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในซูเราะห์อัลอะฮซาบอายะที่ห้าสิบหกนะครับอัลลอฮฺตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา แท้จริงอัลลอฮ์และก็บรรดามลาอิกะฮ์ของพระองค์เนี่ย ทำการศอลาวาตให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกท่านจงศอลาวาตและก็ให้สลามกับท่านนบีเถิดนะครับนี่ถือเป็นคำสั่งใช้ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ให้พวกเรานั้นทำการศอลาวาตต่อท่านนบีนะครับอะลัยฮิสสลาม ทีนี้ท่านอิหม่ามกุรตุบีก็ได้มาขยายความในส่วนนี้นะครับว่าการศอลาวาตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อบรรดารอซูลหรืออัมบิยะห์ของท่านเนี่ยนั่นก็หมายถึงการให้ความเมตตาให้ความโปรดปรานต่อบรรดารอซูลของพระองค์นะครับส่วนการศอลาวาตของบรรดามาลาอิกะห์ก็คือการขอพรและก็การขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับบรรดารอซูลของพระองค์นะครับแล้วก็ จากประชาชาติที่เราถูกสั่งใช้ให้ศอลาวาตกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็หมายถึงการขอพรให้กับท่านรอซูลและก็การยกย่องเกียรติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อมีการกล่าวถึงหรือเอ่ยนามชื่อของท่านขึ้นมานะเพราะนั้นนี่เป็นโอกาสที่เราได้มีโอกาสจะศอลาวาตกับท่านรอซูลในทุกๆโอกาสนะครับบางทีเราอาจจะนั่งอยู่ที่บ้านหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกอยากที่จะ สรรเสริญหรือศอลาวาตให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็สามารถที่จะทำการศอลาวาตให้กับท่านนะครับหรือแม้บางทีเราอาจจะฟัง ครูอาจารย์สอนนะครับมีการกล่าวชื่อของบรรดาอัมบิยะหรือบรรดารอซูลหรือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้เราเนี่ยทำการศอลาวาตในส่วนนี้ด้วยนะครับซึ่งผลบุญของการศอลาวาต ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับที่รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์เช่นเดียวกันท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับว่ามันศ็อลลาอะลัยยะวาฮิดันนะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิอัชรันใครก็ตามที่ทำการศอลาวาตหรือสรรเสริญฉันเพียงครั้งเดียวเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะสรรเสริญให้กับผู้นั้นสิบครั้งด้วยกันเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับแล้วก็อีกรายงานหนึ่งจากท่าน อานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่านะมันศ็อลลาอะลัยยะวาฮิดะตันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิอัชรันศอลาวาตินวะฮัตตะอันฮุอัชรคอตีอาตินวะรอฟะละฮูอัชรดะรอญาตนะครับผู้ใดที่ศอลาวาตให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งครั้งนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะสรรเสริญหรือประทานพรให้กับเขาสิบครั้งด้วยกันและจะทรงลบล้างความผิด ออกไปจากตัวของเขาสิบความผิดหรือสิบความไม่ดีนั่นเองแล้วก็จะยกเกียรติให้กับเขาสิบขั้นนะครับเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามนะซาอีและก็อิหม่ามอะห์มัด จากภาพผลบุญที่เราเห็นตรงนี้แล้วนะครับนี่คือการยืนยันว่าการศอลาวาตให้กับท่านนบีนั้นเป็นความจำเป็นที่เราต้องทำอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะในวันศุกร์นะเวลาใดก็ตามช่วงเวลาใดก็ตามที่เราได้ยินชื่อของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอ่ยขึ้นมาเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำการศอลาวาตให้กับท่าน นะครับซึ่งอีกหะดีษหนึ่งท่านรอซูลได้ยืนยันถึงการให้เราศอลาวาตท่านนะในวันศุกร์เนี่ยให้มากๆโดยที่รายงานจากท่านอบูอุมามะอัลบาฮิลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อักซิรูอะลัยยะมินัสศอลาฟียามิลจุมอะฮ์ฟะอินนะศอลาตะอุมมะตีตุอริดอะลัยยะฟีกุลลิยามิลจุมอะฮ์ฟะมันกานะอักซะรุฮุมอะลัยยะศอลาตันกานะอักรบะฮุมมินนีมันซิละตัน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้นะครับให้พวกเราเนี่ยทำการศอลาวาตให้กับท่านให้มากๆในวันศุกร์ นะนี่ถือว่าเป็นคำสั่งที่เฉพาะเจาะจงขึ้นมานะอัลลอฮ์สั่งใช้แล้วท่านรอซูลสั่งใช้แล้ว แล้วยิ่งกำหนดว่าถ้าเป็นวันศุกร์ให้พวกเราเนี่ยพยายามศอลาวาตให้กับท่านรอซูลให้มากๆแท้จริงการศอลาวาตของประชาชาติของฉันเนี่ยจะถูกนำเสนอต่อฉัน ในทุกๆวันศุกร์นี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลบอกว่าในทุกวันศุกร์เนี่ยท่านจะรับรู้ได้นะครับว่าบ่าวเอ่อ อุมมะห์ของท่านเนี่ยทำการสรรเสริญท่านเนี่ยนะในทุกๆวันศุกร์หลังจากที่ท่านเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วเพราะนั้น เมื่อวันอื่นๆนะที่เราศอลาวาตอยู่เนี่ยมันก็จะเก็บรวบรวมไปจนกระทั่งถึงวันศุกร์แล้วเมื่อวันศุกร์เนี่ยท่านนบีก็จะรับรู้ถึงการศอลาวาตว่าบ่าวหรือเอ่อประชาชาติของท่านเนี่ยนะฮะได้ทำการสรรเสริญได้ทำการศอลาวาตท่านเนี่ยมากน้อยเพียงใด ที่สำคัญคือตรงนี้ว่าฟะมันกานะอักซรุฮุมอะลัยยะศอลาตันใครก็ตามนะครับที่ทำการศอลาวาตให้กับฉันเนี่ยมากๆเนี่ยนะครับเขาจะได้รับตำแหน่งที่มีความใกล้ชิด กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษที่บันทึกโดยโดยท่านอิหม่ามบัยฮะกี เพราะนั้นการศอลาวาต ของเราต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสามารถกระทำได้ทุกที่ทุกเวลาแต่นี่คือความเฉพาะเจาะจงที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้นะครับให้เราเนี่ยทำการศอลาวาตให้กับท่านในวันศุกร์และสิ่งสำคัญที่ท่านบอกเอาไว้ก็คือว่าใครก็ตามที่ทำการศอลาวาตให้กับท่านมากๆเนี่ยท่านเขาคนนั้นเนี่ยก็จะได้รับความใกล้ชิดกับ หรือตำแหน่งเนี่ยที่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งบรรดานักวิชาการก็บอกว่านั่นคือการได้อยู่ร่วมนะสวรรค์กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คืออยู่ใน สวรรค์ชั้นที่สูงสุดนะเพราะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับที่เราสามารถที่จะกระทำได้นะครับในทุกๆวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันศุกร์ถ้ามีโอกาสก็ให้เราทำการศอลาวาตต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากๆแล้วก็ท่านรอซูลก็ได้ ติงเอาไว้สำหรับคนที่เมื่อชื่อของท่านถูกเอ่ยนามขึ้นมาแล้วเขาก็เพิกเฉยเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะทำการศอลาวาตให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลได้บอกว่าอัลบะคีลอัลลซีมันซิกรอินดะฮูฟะลัมยุศ็อลลิอะลัยยะ ไอ้คนที่มันขี้เหนียว นะครับเราก็ไปแปลเอาเองแล้วกันคนที่มัน ไม่อยากที่จะ ให้อะไรกับใครนะครับ ท่านรอซูลบอกสำหรับคนที่ขี้เหนียวเนี่ยก็คือคนที่เมื่อชื่อของฉันถูกกล่าวขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ทำการศอลาวาตให้กับฉันนะครับซึ่งบางหะดีษเนี่ยก็อาจจะพูดรุนแรงมากกว่านี้สำหรับคนที่ไม่ได้ทำการศอลาวาตให้กับท่านนบีในขณะที่ชื่อของท่านนบีเนี่ยถูกกล่าวขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำคัญที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับเวลาที่ชื่อของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกกล่าวนามขึ้นก็ให้เราทำการศอลาวาตให้กับท่านนะครับหรือถ้าเกิดเรานึกได้เราอยากที่จะทำเอ่อเกิดความใกล้ชิดกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้เราทำการศอลาวาตให้กับท่านประการที่สองครับก็คือการอ่านซูเราะห์อัลกาฟีนะซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกท่านก็คงได้อ่านซูเราะห์กาฟีกันมาแล้วในช่วงเช้านะครับซึ่งการอ่านซูเราะห์กาฟีเนี่ยมันอ่านได้ตั้งแต่พระอาทิตย์ตกของวันพฤหัสนะก็คือค่ำของวันศุกร์เราสามารถที่จะอ่านไปได้จนกระทั่งถึงช่วง ปลายเวลาของเวลาอัสรีก่อนเข้าเวลามักริบนะก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงเวลาของวันศุกร์ ท่านซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกอรอซูเราะตัลกะฮฟิยามัลจุมอะฮ์อะฎออะละฮูนูรมาบัยนัลจุมอะตัย ผู้ใดที่อ่านซูเราะห์อัลกะฮฟีในวันศุกร์นะครับเขาจะได้รับรัศมีส่องสว่างตลอดระยะเวลาทั้งสองศุกร์นั่นก็หมายถึงศุกร์นี้ไปจนกระทั่งถึงศุกร์หน้านะครับ นี่คือ ความสำคัญของการอ่านซูเราะห์อัลกาฟีในวันศุกร์การอ่านอัลกุรอานเราทุกท่านก็คงทราบดีอยู่แล้วที่ท่านรอซูลบอกว่าหนึ่งฮุรูฟเขาจะได้ สิบความดีนะในซูเราะห์อัลกาฟี มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบอายะห์มีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม คำมีทั้งหมด หกพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ตัวอักษรก็แปลว่าถ้าเราอ่านซูเราะห์อัลกาฟีครบถ้วนสมบูรณ์เราจะมีภาคผลบุญความดีที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบให้อย่างชัดเจนเนี่ยก็คือประมาณ หกหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ความดีแล้วแต่ใครที่มีความอิคลาสตรงนั้นนะพระองค์ก็จะเพิ่มพูนให้มากยิ่งขึ้นไปนี่คืออะไรครับคือความดีงามที่เราจะได้รับในการอ่านอัลกุรอานแต่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เจาะจงอีกว่า ให้เราอ่านซูเราะห์อัลกาฟี ในวันศุกร์ นะ มันก็จะเป็นคุณงามความดีที่เพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่มันจะมาแยกว่าอะไรคือบิดอะห์อะไรคือไม่บิดอะห์นะบิดอะห์ก็คือสิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นใหม่ในศาสนาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้สั่งใช้ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวให้เรากระทำแต่เราคิดว่ามันน่าจะดีนะไปอ่านกุรอานตอนนั้นไปอ่านกุรอานตอนนี้ มันไม่มีแบบฉบับอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าบิดอะห์แต่นี่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเราไว้นะให้เราทำการอ่านซูเราะห์อัลกาฟีในวันศุกร์ บางคนก็เฉยเมยบางคนก็ปฏิบัติตามนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้เราแล้วมันจะได้อะไรครับสำหรับการอ่านกุรอานเมื่อกี้บอกไปแล้วคุณงามความดีที่จะได้เนี่ยได้แน่นอนสิ่งที่จะตามมานั่นก็คือครับอัลลอฮฺอะละฮูนูรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มให้กับเขาด้วยกับ นูรนะหรือรัศมีมาไบนัลจุมาไตในระหว่างสองศุกร์ เพราะนั้นในช่วงระหว่างศุกร์เนี้ยที่เราละหมาดอยู่เนี่ยขณะเนี้ยจนกระทั่งศุกร์หน้าเนี่ยเราจะได้รับแสงรัศมีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่ง แสงตรงนี้นะครับบรรดานักวิชาการเนี่ยก็ได้ ให้ความหมายว่ามันมีสองนัยยะด้วยกันนะครับนัยยะที่เป็นนามธรรมก็คือผู้ที่ได้อ่านซูเราะห์กาฟีเนี่ยเขาจะได้รับการหักห้ามนะครับจากการกระทำในสิ่งที่มัน ไม่ดีไม่งามนะครับนั่นหมายถึงว่า นูรตัวเนี้ยที่เนี้ย ในในความหมายตรงนี้ก็คือจะเข้ามาช่วยยับยั้งไม่ให้เขานั้นกระทำในสิ่งที่มันไม่ดีในระหว่างสองศุกร์และก็จะจะช่วยสนับสนุนให้เขานั้นกระทำในสิ่งที่ดีงามในระหว่างสองศุกร์นี้นะครับและอีกความหมายหนึ่งนะครับ เป็นรูปธรรมนั่นก็คือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะให้แสงสว่างกับเขาในขณะที่เขาเนี่ยขึ้นสู่สวงสวรรค์พร้อมกับการกระทำการงานของพวกเขา นะแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งนะนักวิชาการก็บอกว่าพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้แสงสว่างในหัวใจของเขาให้เขาเนี่ยได้เห็นในสิ่งที่ดีงามนะครับได้ทำในสิ่งที่ดีงาม อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาจากการอ่านซูเราะห์อัลกาฟีในวันศุกร์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าวเอาไว้ และที่สำคัญกว่านั้นนะครับว่าเราจะได้นูตตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยนะจุดมันอยู่ตรงว่าเราอ่านมันเฉยๆหรือเราอ่านแล้วเรามีความเข้าใจในซูเราะห์อัลกาฟีซึ่งในซูเราะห์อัลกาฟีเนี่ยนะครับมันก็มี สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกล่าวกับเราไว้เนี่ยหลากหลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชาวถ้ำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชาวสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของท่านนบีมูซากับท่านคีเดรนะครับผู้ที่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอะไรอย่างไรแล้วก็ในเรื่องของท่านซุลกอรไนที่เป็นคนที่สร้างกำแพงป้องกัน ดัจญาลนะครับเพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรที่จะ ศึกษาหาความรู้ด้วยเพราะนั้นบางทีถ้าเราอ่านไปอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันอาจจะได้แค่คุณงามความดีที่ท่านนบีได้บอกไว้ว่าหนึ่งฮุรูฟก็คือสิบเท่าความดีแต่ถ้าเกิดเราอ่านแล้วเข้าใจความหมายนะเพราะนั้นนี่คือความเฉพาะครับที่ท่านรอซูลบอกว่าให้เราอ่านซูเราะห์อัลกาฟีในวันศุกร์เนี่ยมันต้องมีความเฉพาะมีความหมายเพราะนั้นเราต้องศึกษาหาข้อมูลซิว่าในซูเราะห์อัลกาฟีเนี่ยอัลลอฮ์ได้ตรัสบอกอะไรกับเราและถ้าเราอ่านทุกศุกร์นะครับเข้าใจมันทุกศุกร์มันจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีการตักวาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากยิ่งขึ้นเพราะนั้นอยากที่จะฝากให้พวกเราทุกท่านนะครับในที่นี้บางท่านอาจจะอ่านแค่อ่านให้มันจบนะครับเพื่อที่บอกว่าเราจะได้รับค่าผลบุญคุณงามความดีอันนี้เราอาจจะไม่ได้ก็ได้ถ้าเกิดเราไม่มีความเข้าใจในความหมายหรือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เราเข้าใจ นะเพราะนั้นถ้าเราอ่านไปแล้วแล้วตะดับบุรไปด้วยก็คือพิจารณาในเรื่องของความหมายของมันไปด้วยเนี่ย มันอาจจะทำให้เราได้คุณงามความดีแล้วก็ได้รับแสงสว่างที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับเราในระหว่างสองศุกร์ที่มันจะเกิดขึ้น อีกประการหนึ่งนะครับที่ ส่งเสริมให้เรากระทำนั่นก็คือการอาบน้ำวันศุกร์ ท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาจาอะอะฮัดุกุมอัลจุมอะฮ์ฟัลยักตะซิลเมื่อวันศุกร์ นะเมื่อคนหนึ่งคนใดต้องการที่จะ ไปสู่การละหมาดจุมอะห์นะครับก็ให้พวกเขานั้นทำการอาบน้ำทั่วร่างกายเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมนะครับอีก รายงานหนึ่งก็บอกว่ามันตะวัดฎะยามุลจุมอะห์ฟะบิฮาวะบินิอ์มัตวะมันอิกตะซะลาฟัลกุสลุอัฟฎอล ผู้ใดที่ทำการอาบน้ำละหมาดในวันศุกร์นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่มัน เลิศหรูดีงามแล้วนะครับและผู้ใดที่อาบน้ำทั่วร่างกายในวันศุกร์เนี่ยการอาบน้ำทั่วร่างกายในวันศุกร์เนี่ยถือว่ามีความดีความประเสริฐมากกว่า นั่นหมายความว่าการอาบน้ำในวันศุกร์นั้นมันไม่ได้เป็นวาญิบที่เราทุกคนจะต้องปฏิบัติมันเป็นสุนัตที่ให้เรากระทำเพราะนั้นบุคคลใดก็ตามถ้ามีความสามารถในขณะที่เขาจะมาสู่การละหมาดให้เขาทำการอาบน้ำอัลกุสแล้วออกมาสู่การละหมาด เพื่อที่จะได้รับภาคผลบุญที่มันดีงามกว่าเดี๋ยวจะพูดไปในอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันอีกประการหนึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้ให้พวกเราเนี่ยทำการ ตั้งใจฟังใน คุตบะห์ที่คอตีบได้กล่าวนะ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันตะวัดฎอฟะอัฮซะนัลวุฎูซุมมะอะตาอัลจุมอะฮ์ฟัสตะมะวะอันซัตกุฟิรละฮูมาบัยนะวะบัยนัลจุมอะฮ์วะซิยาดะตุซะลาซะตะอัยยามวะมันมัสสะอัลฮะซอฟะกัดละกอ บุคคลใดนะครับที่ทำการอาบน้ำละหมาดอย่างดีนะหะดีษนี้ระบุเพียงแค่ทำไมครับให้อาบน้ำละหมาดอย่างดีนะครับตุมมาตาอัลจุมะแล้วก็มาสู่การละหมาดวันศุกร์หรือการละหมาดจุมะฟัสตะมิอะวะอันซัต แล้วก็มาฟังคุตบะห์ และท่านรอซูลกำหนดอีกนะในการฟังคุตบะห์นั้นต้องฟังอย่างตั้งใจนะครับต้องฟังอย่างพินิจพิจารณานะอูฟิรอละฮูมาบัยนะมาบัยนะฮูวะบัยนัลจุมะคล้ายๆกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดในระหว่างที่เขาอยู่ใน จุมะก็คือตั้งแต่ท่านเดินมาท่านนั่งฟังคุตบะห์จนกระทั่งถึงจุมะ หน้าต่อไปนี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเออนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ว่าในหนึ่งในในศุกร์เนี้ยจนกระทั่งถึงศุกร์หน้าเนี่ยนะครับใครที่ปฏิบัติตามที่ท่านรอซูลบอกอาบน้ำละหมาดมาอย่างดีแล้วมานั่งฟังคุตบะห์อย่างตั้งใจนะครับเขาจะได้รับการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในระหว่างศุกร์นี้จนกระทั่งถึงศุกร์หน้าและไม่พอแค่นั้นครับท่านรอซูลบอกว่าซิยาดะตุซะลาซะตะอัยยามแล้วก็เพิ่มให้อีกสามวัน นั่นก็หมายถึงว่าศุกร์หนึ่งถึงอีกศุกร์หนึ่งเราจะได้รับการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเวลาเจ็ดวันและพระองค์ก็จะเพิ่มให้เราอีกสามวันนั่นก็คือสิบวันด้วยกันที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อภัยโทษให้กับบุคคลที่ตั้งใจที่จะมาสู่การละหมาดในวันศุกร์แต่สิ่งสำคัญตรงนี้ครับท่านรอซูลบอกว่าวามันมัสซัลฮะซอฟะกัดละกอใครก็ตามที่ ไปจับหินนะปัจจุบันนี้มันคงไม่มีหินนะแต่ว่าในสมัยของท่านรอซูลเนี่ยเขาละหมาดกันกลางทรายกลางดินแน่นอนครับนั่นหมายถึงว่าใครก็ตามที่แค่ไปจับหินนะฟะกัดละกอถือว่า สิ่งดังกล่าวเหล่านี้ถือเป็นโมฆะสำหรับเขาเพราะนั้นตรงนี้อยากที่จะฝากพวกเราทุกคนนะครับบางท่านมามัสยิดนะ มาอาจจะมีความง่วงเหงาหาวนอนบ้างอันนั้นอาจจะเป็นอีกเรื่องนึงแต่บางท่านหลายที่ผมเห็นเหมือนกันมามัสยิดนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานึกว่านั่นคือการไม่ได้พูดนะครับเปิด Facebook บ้างเปิด ไลน์จิ้มไปคุยไปบ้าง สิ่งดังกล่าวเหล่านี้มันจะทำให้การละหมาดของท่านเนี่ยไม่ได้รับผลบุญแล้วก็ไม่ได้รับผลบุญจากที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานเออที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้เพราะนั้นนี่คือความสำคัญนะครับว่าวันศุกร์คือวันที่มีความสำคัญของพวกเราเป็นวันที่เราถูก ให้ปฏิบัติตนนะผิดแปลกแตกต่างไปจากวันอื่นต้องมาละหมาดจุมอะห์สำหรับคนที่เป็นผู้ชายสำหรับคนที่บรรลุศาสนภาวะแล้วต้องมานั่งฟังคุตบะห์นะครับถ้าไม่ฟังคุตบะห์การละหมาดของเขาก็ใช้ไม่ได้นี่ถือว่าเป็นรุกลเป็นหัวใจของวันศุกร์เพราะนั้นเมื่อเรามาแล้วนะครับให้ปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกล่าวเราก็คือมาอย่างดีงามอาบน้ำละหมาดมาจากบ้านอาบน้ำอัลกุสมาจากบ้านเสร็จแล้วก็มาสู่การละหมาดนะเมื่อมาสู่การละหมาดแล้วให้เราสดับ ตับฟังการคุตบะห์อย่างตั้งใจวิเคราะห์ว่าคอตีบได้พูดอะไรได้เตือนอะไรได้บอกอะไรกับเราไปบ้างไม่ใช่นะครับนั่งเล่นโน่นนั่งเล่นนี่นี่แค่ถ้าเราสมมติว่าแค่จับหินเนี่ยนะฟะกอนละกอก็ถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะถือเป็นโมฆะท่านก็คิดเอาแล้วกันว่า มันมันมากกว่านั้นไปสะกิดเขาว่าอย่าคุยกันไปเอ่อไปบอกเขาว่าให้ฟังคุตบะห์นี่ก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้บุคคลหรือเราเองเนี่ยก็ไม่ได้รับผลบุญจากการละหมาดในวันศุกร์เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากที่จะฝาก ทุกๆท่าน ไว้นะครับว่าเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกได้กล่าวได้เตือนกับเราเอาไว้นะ อีกอันหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วกันนะครับให้ไปมัสยิด ตั้งแต่เนิ่นๆนะ ซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตไม่ไม่กล่าวเป็นหะดีษแล้วกันนะครับขอสรุปแล้วกันด้วยกับเวลาที่มันน้อยแล้ว ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้ให้เราเนี่ยอาบน้ำอัลกุสนะครับเสมือนกับการอาบน้ำญะนาบะห์แล้วก็ออกไปที่มัสยิดในชั่วโมงแรกเนี่ยนะคนที่มาถึงมัสยิดในชั่วโมงแรกเนี่ยเขาจะได้รับผลบุญของการทำกุรบานด้วยกับอูฐนะชั่วโมงที่สองได้รับผลบุญของการทำกุรบานด้วยกับวัวนะชั่วโมงที่สามเขาก็จะได้รับการทำกุรบานเหมือนกับเขาได้เชือดแกะที่มีเขานะในชั่วโมงที่สี่เขาก็จะได้รับผลบุญเหมือนกับเขาได้เชือดไก่ทำกุรบานแล้วก็ ในชั่วโมงที่ห้าเนี่ยก็จะได้ เอ่อเท่ากับการทำกุรบานด้วยกับไข่นะครับนี่คือสิ่งที่เรา เอ่อรับรู้กันมานะครับว่านี่คือภาคผลบุญนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้ให้เราเนี่ยมีความรีบเร่งไปสู่การละหมาด หรือว่าไปสู่การฟังคุตบะห์นะซึ่งตรงนี้นักวิชาการเนี่ยได้แบ่งจำแนกเวลาออกเป็นห้าช่วงด้วยกันนะซึ่งถามว่าเวลาดังกล่าวเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ไหนบางคน มีความภาคภูมิใจนะว่าโอ้โหตัวเองมาถึงมัสยิดเป็นคนแรกเลย ไม่มีใครเลยฉันมาคนแรกฉันต้องได้อูฐแน่นอนนะซึ่งนักวิชาการบอกว่าเวลาที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แบ่งเอาไว้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ ตุลูอิลฟัจร์นะครับก็คือดวงอาทิตย์ขึ้นมา ปัจจุบันนี้ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ขึ้นก็ประมาณหกโมงครึ่งนะไปถึงเวลาของการละหมาดนะปัจจุบันนี้ละหมาดก็คือประมาณเที่ยงยี่สิบหกนะเพราะฉะนั้นท่านแบ่งเวลาแล้วกันว่าตั้งแต่หกโมงสี่สิบนะหกโมงครึ่งจนกระทั่งถึงเที่ยงครึ่งเนี่ย มันใช้เวลากี่ชั่วโมงก็โดยประมาณแล้วหกชั่วโมงท่านเอาห้าหารเข้าไป หารเข้าไปปุ๊บท่านก็จะรู้เลยว่าวันนี้ฉันมามัสยิดเนี่ยฉันได้รับภาคผลบุญจากการทำกุรบานด้วยการอะไรนะผมคร่าวๆมาก็คือถ้าตั้งแต่หกโมงที่ท่านรอซูลบอกเลยตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยนะไปจนกระทั่งถึงประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆถึงแปดโมงเนี่ยอันนี้แหละถึงจะได้ภาคผลบุญของการทำกุรบานด้วยกะอูฐนะเพราะนั้นที่เราได้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับโดยประมาณก็คือ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยจนกระทั่งถึงเวลาของการละหมาดเนี่ยเราได้การทำกุรบานด้วยกับการทำไข่นะครับเพราะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆนะถือว่าได้อะไรครับได้รับผลบุญแล้วเราทำอย่างนี้ทุกสุขทุกสุขทุกสุขมันก็ยิ่งทำให้เราได้ผลบุญคุณงามความดีมากยิ่งขึ้นนะแต่ในหะดีษบอกต่อไปอีกนะครับว่าและเมื่ออิหม่ามเนี่ยได้ขึ้นสู่คุตบะห์แล้วเนี่ยบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยก็จะมาร่วมฟัง การคุตบะห์หรือซิกรุลลอฮ์หรือซิกรุลลอฮ์นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นถึงความสำคัญยังครับว่าการฟังคุตบะห์แม้กระทั่งบรรดามาลาอิกะฮ์ที่คอยจดชื่อพวกเราคอยดูอยู่ว่าเรามาในช่วงเวลาไหนเนี่ยพออิหม่ามขึ้นสู่คุตบะห์ขึ้นสู่มิมบัรเขาก็จะไม่จดแล้วเขาก็จะมานั่งร่วมรับฟังคุตบะห์เหมือนกับเราเพราะฉะนั้นการฟังคุตบะห์ในวันศุกร์นั้นถือเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเล็กๆน้อยๆก็อยากที่จะฝากเราทุกท่านเอาไว้นะครับว่าบางทีเราอาจจะหลงลืมมันบางทีเราอาจจะเพิกเฉยมันบางทีเราอาจจะ อยากที่จะได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกับสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่าถ้าเรามามัสยิดตั้งแต่ต้นๆเนี่ยนะเราจะได้ภาคผลบุญของการทำกุรบานด้วยกับอะไรอะไรเราสามารถที่จะเลือกเราสามารถที่จะ เเพิ่มปริมาณของเราให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นได้เพราะนั้นก็ฝากตัวผมด้วยแล้วก็พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับว่าวันศุกร์นั้นถือเป็นวันที่มีความสำคัญกับเรานะวันที่เราทุกคนจะต้องทำให้มันเกิดความสำคัญไม่ใช่ว่าวันศุกร์ก็คือวันหนึ่งที่เราจะต้องเดินมาแล้วมาทำการละหมาดเสร็จแล้วก็กลับไปเหมือนกับทุกๆวันนะครับก็อยากที่จะฝากเราทุกคนนะครับให้เราเนี่ยขมีขมันเก็บภาคผลบุญเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นนะในวันศุกร์นะที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานให้กับเราอย่างมากมายนะแล้วศุกร์นึงเนี่ย วันศุกร์เนี่ยมันมีทุกศุกร์นะครับเดือนนึงมี สี่ถึงห้า ครั้งถ้าเราเก็บสะสมคุณงามความดีอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตาชั่งของเราเนี่ยมีความหนักและก็มีความดีงามมากยิ่งขึ้นต่อไปอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม